เออคำเตือนเอ่อคลิปวิดีโออาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมล่อแหลม ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะจ๊ะ
One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโซเฟียค่ะ
แบบกระชับหรือเปล่า
ไม่ใช่นะโซฟี
อ๋อโซฟี
ร้าน
โบราณโบราณ
ทานตะวันนะคะ
เชื่อรางวัลแล้วขอทานเลยสักวันได้ไหมฮะ กลับบ้านเลยกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เรียบร้อยครับผมได้หอมแก้มแบบฟอดใหญ่
เออพ่อใหญ่มาผมเอง
สนับสนุนโดย Joker ที เอช สิบเอ็ด เว็บไซต์เกมออนไลน์ เล่นง่ายได้จริง สนใจ แอดเลยที่ แอท โจ๊กเกอร์ ที เอช สิบเอ็ด อย่าลืมมีแอดด้วยนะ
โอเคครับตอนนี้ก็
ครับผม
หลังจากปล่อยยิงฉุบหอมแก้ม
เออ
เราก็พักเพราะเราเหนื่อยมาก
เออ
ร้อนกว่าถอดสุดเลย
ไม่ได้อาหารน่ากินมากเลยร้านเนี่ย
หรอ
เออ
เข้า
เข้าเข้าเลยเข้าเลยไม่รอเลย
ไว้ก่อน
อ๋อไว้ก่อน
กี่บาทอ่ะ
อ๋อได้
โอเคมีคำถามจะถาม
เออว่า
ถอดสูตรได้ไหม
ไม่ใช่
หรอ
เออ
มึงอยู่ในรายการ
ไม่ใช่กูถามอยู่เขาอยู่
ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเรียนมรังสิตแล้วเวลาเมาคุณชอบผู้หญิงกลับบ้านจริงไหม คุณเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยคุยกับน้องดีกว่าไหม
น้ำอ้อยน้ำอ้อยเนี่ยเคยมีเซ็กแบบพิสดารที่สุดคืออะไรยังไงเล่า
ไม่พิสดารนะพี่
อ่าเล่าเล่าที่รู้สึกว่าภูมิใจที่จะเล่า
ได้หลายๆท่าหน่อยอะพี่เวลาเมา
มีท่าอะไรบ้างคะ
ท่าอะไรบ้างหรอชอบอุ้ม ชอบให้อุ้ม
อุ้มแบบไหน
อุ้มเลย ชอบชอบให้อุ้ม
ไม่ไหวละ หยอกหยอกหยอก
เนี่ยที่มึงคิดจริงมึงเห็นภาพมึงเห็นภาพอยู่ใช่ไหมโอ้ยคนนี้เขาโอ้ยร้อยท่าห้าปีคนนี้
ยกซดยกซดแล้วเราล่ะ
ทำไม
ตะวันท่าไหนที่เราแบบภูมิใจสุดที่ไหนแบบแปลก
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบพิสดารชอบแบบคลาสสิก
คลาสสิกเลย
ใช่
คลาสสิกมีท่าอะไรบ้างคลาสสิก
แล้วก็นอนเฉยๆให้เขาทำ
ติดขี้เกียจติดขี้เกียจมีสองอย่างติดง่วงติดขี้เกียจคนนี้
ว่าติดขี้เกียจ
เออ
เว้ยขี้เกียจไม่ทำอะไรเลย
เออ
นอนยกขาขึ้นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เราล่ะเราล่ะท่าไหน
ชอบท่าหมาค่ะ
ชอบท่าหมา ผมไม่ชอบท่าหมาแต่ถ้าน้องชอบพี่ก็ชอบ
ไอ้เหี้ย
ทำไมถึงชอบท่าหมา
เออ
มันแบบมันป้าป้าดีมันแบบจุกๆ
มันแบบว่า
เออเออ
กระแทกปักปักปักพิสดารสุดที่ไหน
ก็ท่าหมาก็ต้องบนเตียงสิคะ
บนเตียง
เฮ้ยวันที่อื่นก็ได้นะ
เราริมน้ำพี่ ยุงเยอะๆเหรอทาซับไปเรา เราเราเราชอบท่าไหน
ต้องตอบด้วยเหรอ ท่าอะไรหรอ
ถ้าไม่ตอบโดนแล้วนะ
ชอบอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเมฆไปเลย อยู่ข้างบนทำไมถึงชอบอยู่ข้างบน
ก็อยู่ข้างบนมันเสร็จไง
คุมเกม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 
ข้างบนแล้วแบบเราจะเห็นภาพเวลาเรานอนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ ไม่ทำก็ได้มั้ง
เห็นภาพหมดไม่ได้ถามไหมถามผู้ชายจะถามไม่ดีได้ไหม
เอ้ยใจเย็นโอ้ย
อย่าดิ้นดิ จะถามไม่ดีไหม
ถ้าจะถาม
มองหน้าพี่ดิเวลาคุยกับพี่อะ
เออ
แม่น่ารักมากเลย
เอ้ย
อ่าไอ้ยเสียการดิ
ชอบชอบชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรเงี้ยเวลา
แบบเราอะแบบเรา
เอาแล้วแบบเราด้วยเอาแล้วกลับด้วยกันเลยไปกลับเลยกลับเลยไป
อ้าวชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอจริงๆอะพอโตมาแบบเราอายุยี่สิบห้าเนี่ยเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้มีสเปคว่าต้องขาวสวยหมวยคมอะไรเงี้ยแค่แบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแต่ถ้าแบบว่ามีเซ็กชอบแบบไหนก็คือแบบว่าไม่ขัดเราอะเราอยากได้ตอนไหนก็ต้องได้อะเพราะว่าสำหรับผมเซ็กคือแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในชีวิตรักเลย
อืม เย็ดเท่ ไม่เก้าสิบเก้า สมมติเก้าสิบเก้าเลย ใช้เก้าสิบเก้าเลย
อ่ะแล้วเราแล้วเราถามหน่อยอยากถามอะไรผู้ชาย
จริงๆ
ชายนี่แบบชอบค้างชื่อผู้หญิงปะ
โอ้
เอาอย่างคุณเวลาคุณเงี้ยคุณมีลี่มีมุกมี พี่พี่เมย์อะไรเงี้ย
เรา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 เคยเราเคย
หรือไม่แบบชอบให้ผู้หญิงค้างชื่อตัวเองปะ
ไม่
ไม่โอ้มันหนังโป๊มากเลยมันโรคจิตมากเลยนะ
ไม่ เออ
แต่ชอบชอบแบบว่าปิดปากผู้หญิงเวลาผู้หญิงร้องเนี่ยเอามือเอานิ้วโป้งล้วงเข้าไป
โอ้ เยอะเห็นภาพเห็นภาพเลย
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องปิดปากไปเลยเพราะแบบร้องดังแล้วมันจะเสร็จเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะถามว่า ระหว่างไทยแบบเนี้ยกับไทยแบบเนี้ยผู้หญิงชอบแบบไหนมากกว่าชอบแบบไหน
อ่าไทย ไทยแบบจีนๆหน่อยกับไทยฝรั่ง
ชอบแบบไหน
ในในใน หนึ่งสองสามสี่คนเนี่ยชอบไทยแบบไหน
เออ
ชอบเหรอ ชอบแบบนี้ค่ะ
ชอบแบบฝรั่งเราล่ะ
เอาสองคนเลยได้ปะ
ใช่ใช่
โอ้สองคนไม่ติดนะ
อ่า
ไม่ติด
มึงนำกูเต้มหนึ่ง
เออนำได้หนึ่ง
เราชอบแบบไหนชอบแบบจีนๆตีๆหรือว่าชอบแบบฝรั่งสายฝอ
จีนจีนตีตี
อ่าแล้วเราล่ะเราล่ะ
จีนจีนตีตี
กูชนะ ร้านนี้กูชนะร้านก่อนกูแพ้อันนี้ว่าผู้ชายที่
เจ้าชู้
เจ้าชู้นะ
อืม
แต่ว่าแบบ การงานการเงินมั่นคงสุดๆกับผู้ชายที่รักจริงแต่แม่งแบบไม่ประสบความสำเร็จในการงานการเงินอะไรเงี้ยเลือกแบบไหนเอาแบบไม่ตอแหลนะแบบไม่โลก
อ่า
เอาแบบไม่ตอแหลเหรอ
สวยเลยโอ้
ก็ชอบผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เจ้าชู้อยู่แล้ว จะเจ้าชู้ทั้งสองคนเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีคนดีคนหนึ่งคนไม่ดีคนหนึ่งอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ขอเป็นคนดีดีกว่าหาตังค์ได้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเราช่วยหาเอง
ใช่ เอออยู่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็รวยไปเอง
รวยแต่เขือดิ
ดีนะเป็นคนดี
ไม่ถ้าเจ้าชู้วันเราต้องไปตามอีกอะ
คุณไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้วได้ชูไม่ผ่านแล้วผมผมก็ผ่านผมมั่นใจ
ผมผ่านผมผ่าน ผมแบบผ่านไปเลยผู้หญิงไม่ไม่ แล้วคุณล่ะครับ
เออเสียงเป็นไรอ่ะ
ชอบ เจ้าชู้ค่ะ
เข้าทางผมเลย
แล้วเข้าทางแล้วคนนี้
กลับบ้านด้วยกัน
ไม่ไม่สินเสมอกัน
พี่ไม่ติดนะ
เอาอยู่บ้านเราเอาอยู่บ้านเราอ่ะ
เอาไม่อยู่ไม่เป็นไรแวะมาหากันบ้าง
เออใช่
มีแฟนไม่ว่ามีเวลาให้ด้วย
มีเวลาให้ด้วยเออแล้วเราล่ะเราชอบแบบไหนเจ้าชู้หรือรักจริง
ชอบคนเจ้าชู้
อ่า
โอ้คนนี้แม่งฮอตว่ะคุณแม่งฮอตว่ะวันนี้
คนนี้ของกูบอกเลย
คุณแม่งฮอตว่ะวันนี้
เป่ายิงฉุบก็มาของกู
เออ
ทำไมอ่ะทำไมชอบคนเจ้าชู้ครับ
ขอแค่ใส่ใจเราเหมือนเดิมก็พอ
พี่ใส่ใจเรามากนะใส่อย่างอื่นด้วยได้ไหม
เออเอานี่ไง
ขอแค่โอนเงินเข้ามาเยอะๆก็พอ
นี่ไง
เอาเท่าไหร่พูดมาเลยเดี๋ยวพี่ไปยืมพ่อมาก่อน
แต่ว่าหนูไม่เจ้าชู้นะหนูรักจริง
เออจริง
เหรอถ้ารักใครรักจริงป่ะ
ใช่ รออยู่ที่บ้านได้
อืม
รออยู่ที่
ไม่เป็นไรอยู่กับพี่แหละเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปอยู่ แล้วเราเราเรา
ชอบคนเจ้าชู้
โอ้โหเวนี่เลยของผมเลยครับทุกคน
เออ
episode นี้ของกูเลยกูบอกเลย
ไม่น่าเกิดเป็นคนดีเลยว่ะ
คนนี้เขาเป็นคนดีจริงๆนะ คือเขาไม่มีแฟนแต่เขาฟันผู้หญิงไปเรื่อยเลยเขาถือว่าเขาไม่เจ้าชู้ไงว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยผมถามจริงว่าทำไมคุณต้องแบบคบหลายคนแล้วแบบไม่ยอมมีสถานะ
เกิดดีอยู่แล้ว เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะคุณ
เขาถามพี่เขาถามพี่เขาไม่ได้ถามหนู
ไม่ทำไมอ่ะน้องอยากรู้น้องอยากรู้
เขาถาม
คุยกูอยู่มึงคุยกูอยู่บ้านก็ได้สองคนเราคุยกูก็ได้
โอเคโอเคโอเค
อ่าเกมเกมดีกว่า
ใครนับเลขยี่สิบแพ้แต่นับได้ทีละสามเลขนะหนึ่งสองสามสี่ก็ได้ห้าหกอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
โดนแล้วนะติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนหนึ่งสองสาม
สี่
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้า
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เป็นไงของจริง
อ่ะตามผมนะหนึ่งสองสาม
เออ เออ
สี่ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไงวะ
หนึ่งสองสาม
ถ้าเกิดว่าพี่เริ่มก่อนพี่ต้องชนะ
มาเราเราได้เราเราได้อ่ะ
เราเริ่มก่อนเราเริ่มก่อน
หนึ่งสอง
สามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปดเก้า
สิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
ช้าช้า
เรียบร้อย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ทั้งหมดเลย
เอาเอาก่อนคุณก่อนเลย อันหนึ่งสอง
ไม่เป็นหอมผมได้ไหม
เขาเขาหอมเราอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะดูคุกคามความเท่กันหน่อยอ่ะพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ย
แล้วคุณเอาแล้วคุณต้องโดนผมหอม
คุณนี่หอมสามคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยผมไม่หอมสามคนเลย
โอ้โห
โอเคนะคุณคุณพร้อมนะคุณจะหลับตาไหม
ของเราของเราโคตรใหญ่นะ
คุณจะมองหน้าเราก่อนไหม
เอาดิเอาดิเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหน้าจริงจังมากหน้าจริงจังมาก
มันเป็นการแสดงนะมองหน้าพี่ก่อนนะ
อ๋อ
เอาเอาเอายิ้มยิ้ม เขิน
โอ้ย
อ่ะ อ่ะหอมนี่หอมนี่หอมนี่ให้หอมนี่หอมนี่กันเองหนึ่งสองสาม
เออ
เออเกมนี้มีต่อไปเกมต่อไปเกมชื่อเกมว่า น้องนั่งตัก
พี่ถ่ายน้ำหนัก
คือจะรู้ว่าแบบ ให้แต่ละคนมานั่งตักใช่ป่ะแล้วจะทายน้ำหนัก
ไม่ใช่กับข้าว
ใครทายใกล้เคียงได้รางวัล
ก็คือ
เราแข่งกันสองคนนะ
เราสองคนจะแข่งกันว่าน้ำหนักน้องแต่ละคนจะเท่าไหร่โดยที่น้องสองทุกคนต้องนั่งตักพี่
เริ่มก่อนเลย
ตายขากูหักแน่พี่หยอกพี่หยอกใครก่อน
เริ่มก่อน เริ่มจากนี้ก่อน
โอ้ยเชื่อครับ ไม่ห่างหรอกหักก็ยอมอะไร โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โซฟาจมเลย
อืม
หนึ่งสองสาม
โอเคเขาเรื่องอยู่เลยอ่ะ
อ่ะคุณพูดคุณพูดแล้วจับมาช่วยนะคุณว่าเท่าไหร่
สี่สิบแปด
คุณนั่ง
ตายอันนี้สูงเท่าไหร่ครับขอโทษ เอาสี่โอเคได้คำนวณถูกโหร้านนี้เขาเลี้ยงดีเนาะ
ร้านนี้เขาเลี้ยงเด็กดีเนาะ
ร้านนี้เขาเลี้ยงดีมากเลยอะ ต้นหนักทุกคนเลยโอ้โหโอเค
อันนี้อะไรนะสี่แปด
แปดห้าสิบ
ห้าสิบ ตากูกูไม่นั่ง
ลงแล้ว
สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด ให้
สี่สิบเก้าขอน้ำหนักที่แท้จริง
สี่สิบเก้า
มึงมึงใกล้เคียง
กูสี่แปด
อ่า
สี่สิบเก้า
อ่ะกูห้าสิบกูใกล้เคียงสองคนเลย
อ่าถ้าไปเกมนี้กูแพ้
อ่า
กูโดนลงโทษ
เซียนเซียน
แน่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 
อะไร อะไร
สายตาเฮี้ยมาก
ไม่ใช่ลงโทษให้น้องสองคนอ่ะตบหน้ามันคนละข้าง
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ต้องเกรงใจนะเอาแบบเต็มที่เลย
ผมว่าผมว่าจะโดนคืออะไรคุณผู้ชม
แล้วกูที่จะไปเองใช่ไหม
เฮ้ยเขาทำเขาทำเลยนี่ก็ไม่เกี่ยวเลย
แข็งแรงมือมึง
เออโอ้น่ารักเนาะอืม
น่ารักเนาะ
น่ารักเนาะกูแพ้นี่กูโดนจบตลอดเลย
เอามามาแนะนำเมนูอาหารหน่อย มานานแล้วได้ข่าวว่าร้านนี้มีอะไรอร่อย
ไง
เราอร่อยปะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ต่อไปกูจะไปห้ามนะต่อไปกูจะไปห้ามแล้วกูรอดูอะกูจะรอดูเลย
ไหนไหนเมนูไหนอร่อย
ให้น้องแนะนำดีกว่าว่าอันไหนอร่อยสุด
อันไหนคืออะไรอ่ะเริ่มจากนี้ก่อนอ่ะน้ำอ้อยแนะนำเมนูไหน
อันนี้ละกันเนาะไอ้สามชั้นทอดน้ำปลา
เขาปากป้อนไม่ได้หรอเอ้ยยอมยอม
อร่อยไหม ไม่ได้เกี่ยวเลย
รอรอ รอ
มันเยอะดีชอบอะไรมัน
ไม่ให้คนป้อนอะไรก็อร่อยหมดแล้ว
ๆอร่อยที่อร่อย
ใช่ไหม
อืม
อร่อยร้อน
อร่อย
แนะนำเลยผมว่าคุณโน้ตแนะนำดีแล้ว
เอาหอยแล้วกัน
อร่อยไหมครับ
ตัวเองกินเปล่า
ไม่กินไม่กินไม่ชอบหอย
ไม่ชอบ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ชอบไม่ชอบกินหอยชอบเลียหอย
เนี่ยมันพูดจริงด้วยนี่พูดจริงด้วยมันพูดเรื่องจริงด้วย
ไม่ไหวแล้วนะอ่าไป
อ่ะ
รีวิวดิ
อร่อยไม่คาว
แล้วอยากได้ของคาวปะ
ไม่อยากชอบของหวานน้ำอ้อยไง
เอ ว่าคุณเลยก็แหละผมเนี่ยทั้งทานตะวันเลยตอนนี้โซฟี ขวาขวาสองเลยทีนะขวาสองเลย
เอาคุณไม่ชิมเหรอ
ผมไม่กินผมไม่กิน
อร่อยนะผมป้อนไหม
คุณป้อนก็ได้
ได้ได้ผมป้อนนะอร่อยอร่อย
คุณผมป้อนแล้วมันโคตรจิ้นหรือเปล่า
เออน่าอุ้ย
ให้น้องป้อนผมให้น้องป้อนผม
อ่ะครับ ตลก ตลกตลก เป็นไง
อร่อยหอยไม่ค่อยสุก
อ่ะคนต่อไปครับ
ต่อไปอ่ะมีเมนูไหนนะมีเมนูอะไรแนะนำพี่บ้างครับ
โอ้ย โอ้ยอุ้ยเกลียดท่ามันเนี่ยเฮ้ย
ต้มยำไข่ตุ๋นค่ะต้มยำกุ้ง
โหอร่อยอะเนี่ย
ยัง
โอเคโอเค ต้มยำไข่ตุ๋นอ๋อไข่ตุ๋นแล้วมาต้มยำ มันเข้ากันเฉยเลยอ่ะเคยไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นเมนูที่เข้ากันเว้ยตอนแรกที่เห็น
เออไม่เคยเห็นเมนูเยอะนะไม่ค่อยเห็นเลยนะคนอื่นป้อนได้เหรอเป็นมึงด้วยวะคนอื่นก็มีเยอะแยะเนี่ย ยัง
อร่อย อร่อยปะ อร่อยเอาสุดท้าย
ถ้ามาร้านนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือปลากระพงทอดน้ำปลา
หอยอะไรนะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
อ๋อไอ้เรื่องหอยอย่างเดียวเลยไอ้เรื่องจะหอยอย่างเดียวเลย
แต่มันน่ากินมากเลยนะ
แต่แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะ
แต่แต่อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
ก็บอกเลยว่าไม่เคยได้กินอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนปกติอดมื้อกินมื้ออดอยากปากแห้งหมดแล้วดูสิอดอยากปากแห้งหมดแล้ว
โอ้ ย
อ่ะปลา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 
โอ้โห น้องจะเอามึงโง่ไง เผ็ดเผ็ด
อร่อยอร่อย
อ่าโอเค
กินไหมเอาไหม
โอ้อีกแล้วเนี่ยมึงคนอื่นก็ได้มั้ง
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อร่อยเหรอ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวสรุปคะแนนท้ายคลิปกันกับค่าใช้จ่ายวันนี้ขอบคุณน้องๆมากขอบคุณน้ำอ้อยขอบคุณร้านพี่ลมเก้าสิบบาทด้วยนะครับ
พี่เจ้าของน่ารักมาก
พี่เด่นน่ารักมากครับก็เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องคะแนนแต่ตอนนี้ทุกอย่างโอเคไปละ
น้องก็สวยอาหารก็อร่อย
น้องสวยมาก
ดนตรีสดเอางี้ดีกว่าให้น้องเชิญชวนคุณผู้ชมมามาที่นี่ดีกว่า
ก็พี่ลมบานะคะ อยู่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ
อ่า
ปากเกร็ดเด็ดทุกอย่างค่ะเชิญที่นี่นะคะ
อ่าน้องนะฟิว
เออไม่ใช่น้องนี่ดิ
เอ้ยไม่ใช่ เราเลยเราเลยต้องเราแหละ
โอ้ ยคุณจะฝั่งไหนอะคุณสองฝั่งเลยอะคุณอะเออคุณหลายใจอะคุณอะ
แต่เราจะผมจะไกด์ให้ก็ฝากร้านพี่ลมบาร์ด้วยนะคะ
ก็ฝากร้านอภิรมย์บาร์ด้วยนะคะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยมากแต่หนูอร่อยกว่า
แต่หนูอร่อยกว่า ดีมากเลย เอาเป็นว่าขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยผมว่าใจผมจะขึ้น Google Map ให้นะครับแล้วก็
อ่า
สรุปให้ว่าหน้ามายังไงสำหรับ อี พี นี้ เลยไม่ถึงต้องเข้ามา
เรา
โอเควันนี้แบบเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากขออนุญาตถอดสูทนะไม่ไหว
ร้อนมากครับ ก็สรุปวันนี้ผมรู้สึกว่าไปเที่ยวเนี่ย ผมขอให้คะแนนก่อนคุณแล้วกัน
ได้
ผมให้ประมาณ สามจุดเจ็ด
เยอะอยู่
ก็เยอะเกือบสี่แต่ขอหักหน่อยนึงคือผมรู้สึกว่าร้านลึกไปครับ
อืม
เออเหมือนเราจะต้องมาตั้งใจมาจริงๆเพื่อที่จะมาจริงๆแต่ว่าบรรยากาศ โอ้โห ติดริมน้ำดนตรีสนุกอาหารอร่อยคือจริงๆไม่ไม่ติดอะไรเลย ติดแค่แบบว่าร้านลึกไปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเด็กมาก็ผมว่าเต็มเกือบแบบ
อืม
สี่จุดห้า ดาวเลย
สำหรับผมนะครับผมให้ร้านนี้สี่ดาวผมว่าแบบบรรยากาศดีเพลงด
เพลงเพราะอ่าเพลงีเพราะจริงครับ
นั่งสบายลมเย็นๆแต่แค่ติดตรงนิดเดียวนะฮะตรงที่เดินทางมันต้องมันต้องมาจริงๆถึงจะรู้
เหมือนผมป่ะ ลึกลึกลึกต้องมาจริงๆคือต้องตั้งใจมาปัก Google Map มาถึงจะเจอ แต่ถ้าแบบว่าเราขับผ่านตาหมดสิทธิ์เลย
ไม่เห็นเลยเพราะร้านมันอยู่ค่อนข้างลึก
หมดสิทธิ์เลย ยังไงก็ฝากอุดหนุนร้านพี่ลมกระสุนบาร์นะจ๊ะ
ลมเก้าศูนย์ ครับผม
ไปกันสี่คนไม่เกินคนละเจ็ดแปดร้อย
แล้วเราช่วงเมื่อกี้ช่วยนะ
แล้ว รอสูตรในจุดนี้ก็พักพักแล้วนะครับ
ในจุดนี้
ไม่มีแล้ว เพราะว่า
สูดไม่ไหวร้อน
ร้อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน
เหงื่อ ก็ ติดตามเราด้วยครับ ไอ จี พวกเรา
ตรงนี้
ติดตามด้วย
YouTube YouTube
YouTube ก็ตรงตรงนี้ก็ได้
YouTube Channel ด้วยตรงนี้
เพจอะ
ตรงนี้
ตรงนี้แหละ
แล้วก็ตรงเนี้ย
ที่เดียวเลยเหรอ
ทีเดียว
โอเค
โอเค
สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ปิดรายการตรงนี้แหละ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเหนื่อยมากขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ตามเรานะครับบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Joker ที เอช สิบเอ็ด เว็บไซต์เกมออนไลน์ เล่นง่ายได้จริง สนใจ แอดเลยที่ แอท โจ๊กเกอร์ ที เอช สิบเอ็ด อย่าลืมมีแอดด้วยนะ